ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำลำธาร มีเด็กหญิงชื่อหลี่ฮวา เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของชาวนา ครอบครัวยากจน บ้านหลังเล็กที่ทำด้วยไม้เก่าใกล้พัง เธอมักช่วยแม่ทำงานในทุ่งนา แต่หัวใจของเธอกลับอ่อนโยนและฝันไกล วันหนึ่ง ขณะเก็บผักริมสระเก่า หลี่ฮวาพบดอกบัวสีขาวบริสุทธิ์หนึ่งดอก ดอกบัวนั้นสวยงามราวกับเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง หลี่ฮวาเอามือแตะเบาๆ รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นเหมือนมีชีวิตอยู่ เธอจึงเก็บมันไว้ในกระทงไม้ หวังว่ามันจะเป็นเพื่อนของเธอ แต่พ่อแม่ของเธอกลับห้ามไม่ให้ยุ่งกับดอกบัว เพราะหมู่บ้านมีความเชื่อว่า ดอกบัวนั้นอาจนำโชคร้ายมาให้ แต่หลี่ฮวาก็ไม่ฟัง เธอมักพูดกับดอกบัวเหมือนมันเป็นเพื่อนสนิท วันเวลาผ่านไป ดอกบัวนั้นค่อยๆ โตขึ้นสวยงามผิดธรรมชาติ ทุกคนเริ่มพูดกันว่า เด็กหญิงคงถูกดอกบัวสิง วันหนึ่ง เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมหมู่บ้าน หลี่ฮวาต้องวิ่งหนีตายกับครอบครัว ดอกบัวลอยออกไปกับสายน้ำ ทันใดนั้น เหมือนความสุขเล็กๆ ของเธอก็ถูกพรากไป ดวงตาใสซื่อของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา พ่อแม่เห็นเธอร้องไห้ก็ใจสลาย แต่ในความโศกเศร้านั้น หลี่วาได้เรียนรู้สิ่งหนึ่ง แม้เราจะพยายามจับบางสิ่งไว้ แต่บางสิ่งก็ไม่อาจครอบครองได้ เธอเริ่มเข้าใจว่าการยึดติดบางสิ่งมากเกินไปนำมาซึ่งความทุกข์ หลังน้ำลด ครอบครัวหลี่ฮวายากจนจนแทบไม่มีที่อยู่ พ่อแม่จึงตัดสินใจพาเธอไปทำงานในเมืองหลวง แม้ว่าหลี่ฮวาจะกลัวและเหงา แต่เธอก็ต้องเรียนรู้ชีวิตใหม่ในเมืองใหญ่ ที่นั่น เธอพบเจอกับความโหดร้ายของโลก คนรอบข้างมักเอาเปรียบครอบครัวเธอ เพราะเธอเป็นเพียงเด็กสาวจากชนบท แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอเรียนรู้การอดทน การต่อสู้ และการใช้หัวใจอ่อนโยนชนะใจคนรอบข้าง วันหนึ่ง เธอได้ช่วยเด็กกำพร้าคนหนึ่งจากการถูกทำร้าย เด็กคนนั้นกล่าวกับเธอว่า ขอบคุณที่เธอไม่ทอดทิ้งฉัน แม้โลกกำลังโหดร้ายกับฉัน หลี่ฮวาเริ่มเข้าใจว่า แม้ความทุกข์จะมาก แต่การช่วยเหลือผู้อื่นทำให้หัวใจของเรามีค่ามากกว่า เวลาผ่านไป เธอคิดถึงดอกบัวในสระเก่า คิดถึงหมู่บ้านที่จากมา ความรู้สึกโหยหาและผิดหวังทำให้เธอร้องไห้คนเดียวกลางคืน ในขณะที่พ่อแม่นอนหลับ แต่ความเจ็บปวดนั้น สอนให้เธอรู้จักคุณค่าของความอดทนและการให้อภัย เธอเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์คือครูที่ดีที่สุด คนที่ไม่เคยเจ็บปวดไม่อาจเข้าใจความสุขอย่างแท้จริง ในที่สุด หลี่ฮวาตัดสินใจกลับไปหมู่บ้านเดิม หลังจากหลายปีที่ห่างไกล แม้ว่าหมู่บ้านจะเปลี่ยนไป บ้านไม้เก่าก็พังลงไป แต่ใจของเธอสงบขึ้น เธอเดินไปยังสระเก่าที่เคยมีดอกบัว แม้ว่าจะไม่มีดอกบัวเหลืออยู่ แต่เธอกลับยิ้มได้ เพราะสิ่งที่ดอกบัวสอนเธอไม่ใช่ความสวยงามชั่วคราว แต่เป็นความหวัง ความอดทน และการให้อภัย เธอวางมือบนพื้นน้ำและกล่าวว่า ชีวิตไม่ใช่การยึดติด แต่คือการเข้าใจและปล่อยวาง หลี่ฮวากลับไปสร้างชีวิตใหม่ สอนเด็กๆในหมู่บ้านให้รู้จักความอดทน และความดีใจที่แท้จริง เรื่องราวของเธอกลายเป็นนิทานสอนใจให้คนรุ่นหลังว่า ความทุกข์และความโศกเศร้าเป็นสิ่งที่หล่อหลอมจิตใจ และการปล่อยวางทำให้เราเข้าถึงความสงบจริงๆ ข้อคิดสอนใจ ชีวิตสอนให้เรารู้จักอดทน ปล่อยวางความทุกข์ และช่วยเหลือผู้อื่น เพราะความเจ็บปวดทำให้หัวใจเราเข้มแข็ง และการปล่อยวางคือทางสู่ความสงบและความสุขแท้จริง